สวัสดีค่ะแม่จันขอถามหน่อยนะคะบักพริกนี่เห็ดจังไงคะ่ะมันคืองามเทเอาอย่างสีดบักพริกนี่ก็สดสีสมแดงผู้ใดแนะนำสมแดงจังไลสีดค่ะ,ะน,น้ำมะอาจารย์ท่องแดงอาจารย์เผามันเป็นอย่างจังเอาสมแดงมาสีดค่ะที่แรกเพี้ยมันลุ่งมันอยากเหลียงเหลียงวันนี้มันอยากเหลีงย,ย,ยงไม่แก่ขาวคะ่ะ <c oughs> มันลงมันจสีตายแบบมันจะเป็นกุ้งแห้งอัรนะว่าว่าเอาดีว่าฉีดปุ๊บฉีดมือแรงเหมือนเสาดอกขาวอักลากโอ้ก็เยี่ยมแถวสวศครีมมกับเขียวโอ้ยได้มันจิผ้าอีกอาทีหนึ่งมันผ้าตนเอ็นเลยว่ามันง่ามหลายมันเหลี่ยมไหลมันนจิผ้าไวลมเออมันน่าขอบณเนาะโอ้ยยังก็ดีครับว่านี่ว่าเคยเห็นจากเทียที่ทำไายมากนี่ อันนี้สุดยอดเลยสุดยอดเลยอันผู้ใดอยากรวยอยากมีอันกเกษตรที่ดีๆงามๆเนี่ยเอาตัวน,นี้แล้วไปเสียเดอ้อสมแดงไงเดอ้อโอ้ขอบคุณค่ะ<ม>น่ารักมากเลยสมแดงเป็น<ม>หนึ่งใช่ไหมเป็นรบเอกใช่ไหมจ้าอย่างอื่นก็สู้อันนี้ไม่ได้ขอบคุณ,ค,ณค่ะ<ส><ห>ตอนเย็น,น,นตอนเช้าเขียวขึ้นแล้วก็อีกสองวันดอกเขา ขาวอกลูกความคุ้นความคุ้นสุดยอดเอแล้วมันเป็นสีเดอะไรเด็ดเลยมันเป็นเคมีดแล้วมันเป็นไอ้ไอ้อาหารเสริมเนาะอาหารเสริมเนาะยังอาหารเสริมอาหารเสริมของพืชสซีเรียสกินได้เลยเมนบอร์เมนเบอร์รสชาติแซ่บมือเป๊ะแซ่บอาหารอร่อยเลยจิมร่องมือกุนเชียงเหนือนบังพีกนี่นอนตัวรวยเงีวขาว <ด>ซิมไม่แดงแดงเปแ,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 แย่หมดพริกเนี่ซิมได้บ่ค่ะบ่ซิมมได้แหละบ่บ่นี่ดอกแต่ว่าต่อไปมันกัดเสียแล้วแต่ออตแล้ว,น,ลวนอกบังพริกเนาะ <Yeah! S 1> สุด <Yeah! S 1> ยี่